สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบักับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยประจำวันจันทร์แล้วที่ 27 ธันวาคม
บ เก็บมาเล่าเอามาคุย ใช่ เอ๊ะจะสิ้นปีละ
ใกล้จะสิ้นปีแล้วสำหรับ1ปีที่ผ่านมาพี่บอลมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ต้องชมผมด้วยเหรอหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น
เออ
ที่เห็นว่าเปลี่ยนบ่อยๆเลย
เออ
เชื้อโควิดครับ
อ๋อ
เปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน
ก็คือสายพันธุ์เปลี่ยนไปเรื่อยเลยก็คือ
เออเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
จริงๆชีวิตก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่าเราวนอยู่แต่กับโควิดเนี่ยมาปีที่ 2ปีที่ 3แล้ว
ไม่มีอะไรเปลี่ยน วนอยู่กับโควิดเนี่ยแหละ เออจะไปไหนได้อะ
ก็ยังวนกันอยู่กับประเทศเราซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่ามีข่าวอะไรนะเมื่อวานที่
เออ เออ
แม่สอด
เออ
อันนี้ก็เป็นดราม่ากัน
ดราม่าอยู่
ก็เป็นกำลังใจให้ ชาวบ้านที่อยู่ทางแม่สอดด้วยเพราะว่าตัวเราเองก็ทำอะไรไม่ได้
เออใช่ ใช่แล้ว
นอกจากจะแบบช่วยเหลือในเรื่องของการบริจาคนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ก็ช่วยได้แค่เท่าที่ช่วยได้
ใช่
อืม
เรามาพูดกันเรื่องที่เรากลับมาบ้างดีกว่าเพราะว่าเราสองคนเนี่ยหายหน้าหายตาไปนาน
ใช่
เรียกว่า2สัปดาห์ได้มั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จำไม่ได้เพราะว่าเราก็หายไปนานกันอยู่จริง
โอ้ ลาจอไปนานอยู่อะ
เพราะว่าแบบวันนี้เรากลับมาเป็นพิธีกรแล้ว
เออ กลับมาเพราะว่า
เพราะว่า
พิธีกรหลักไม่อยู่แล้วครับ
ใช่ <laughs> พูดถึงเรื่องพิธีกรวันนี้ข่าวเราก็เกี่ยวกับพิธีกรพี่บอล
เออ
แต่เป็นพิธีกรที่อดีตเคยดัง
อ่า
ข่าวนี้ค่ะรวบคาลานจอดรถห้างดังอดีตพิธีกรรายการทีวีลูกน้ำอิสราลักษณ์คดีฉ้อโกงออนไลน์เสียหายกว่า100ล้านบาท
อืม อืม
ก็
โกงกันอีกแล้ว
ชีวิตพลิกผันไปเยอะเลยเนาะ
จริง
27 ธันวาคมค่ะหรือก็คือวันนี้นั่นเองผู้สื่อข่าวค่ะได้รายงานข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพร้อมพวกจับกุมนางสาวอิสราลักษณ์บุลารักษ์หรือลูกน้ำอายุ 29 ปีอดีตพิธีกรรายการโทรทัศน์ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง
ครับ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม
เออ
ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
เออเออ
พันตำรวจเอกนิพนธ์กล่าวว่าพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบตร.ค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสรองผบตร.ค่ะแล้วก็พลตำรวจโทสำราญนวลมาผบชน.พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงรองผบชน.ก็คือหลายตำแหน่งหลายคนมาก
หลายตำแหน่งหลายคนเลยอะ
พลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์นะคะสั่งการให้สืบสวนจับกุมคดีที่มีความสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนต่อมาค่ะจึงสืบสวนจนทราบว่านางสาวอิสราลักษณ์นะคะผู้ต้องหาซึ่งกระทำความผิดหลบหนีมาอยู่ที่คอนโดย่านบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
เออ อืม
จึงวางแผนจับกุมและติดตามตัวมาดำเนินคดีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ก็คือเมื่อวานนี้นั่นแหละ
อ่า
เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
อ่าฮะ
บริเวณลานจอดรถห้างแมคโครตำบลราชเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลย
อืม ต่อนะครับพันตำรวจเอกนิพนธ์เนี่ยกล่าวว่าสำหรับผู้ต้องหามีพฤติกรรมชักชวนหลอกลงทุนโดยให้ผลกำไร 10% ขึ้นไปทำให้มีคนหลงเชื่อจำนวนมากกว่า 100 ราย
อ่า
กลุ่มผู้เสียหายนะครับตั้งกลุ่มไลน์ติดตามทวงผู้ก่อเหตุสมาชิกนับร้อยมูลค่าความเสียหายกว่า 100 ล้านบาทโดยมีลักษณะให้ร่วมลงทุนโดยผู้ต้องหาอ้างว่านำเงินไปหมุนในธุรกิจขายของออนไลน์เกี่ยวกับของแบรนด์เนมอาทิกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าและเครื่องประดับของผู้หญิงนะฮะ
อ่า
โดยจะแบ่งกำไรให้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ตกลงกันไว้โดยหลอกให้ลงทุนลักษณะคล้ายแชร์ลูกโซ่มีผู้เสียหายจำนวนมากและผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.ราชบูรณะพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับนางสาวอิสราลักษณ์ดังกล่าว
อ่าก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวไป
ก็ คล้ายๆธุรกิจพวกแชร์ลูกโซ่ตามออนไลน์อะไรพวกนั้นแหละที่แบบแต่ก่อนก็จะมีข้อความส่งมาไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะฮะ
แชร์ลูกโซ่เออเออเออ ไอข้อความต้องการสมัครงานไหมอะไรเงี้ยเออเยอะมากนะที่แบบว่าทักมาแล้วแบบว่ากำลังหางานอยู่ไหมทำงานที่บ้านได้เดือนละเป็นหมื่นเลยนะแบบโอ้โห
เออ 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 อ่ะ ผมว่าเคยมีประสบการณ์ตรงอะไรพวกนี้อยู่แต่มันไม่ได้แบบ
อ่ะ
ไม่รู้อะแต่ผมก็คิดว่าธุรกิจเนี่ยก็คือเหมือน ชักชวนให้เราไปลงทุนกับเขา
เออใช่
แล้วเงิน แล้วเขาก็จะแบบว่าเออถ้าเกิดเราหาคนมาลงทุนกับเขาได้ก็ได้ค่าหัวอะไรเงี้ยก็
หาคนได้ก็จะได้เงิน เออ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 
ไปเรื่อยๆถ้าสมมติเออเนี่ยผมมีประสบการณ์ตรงแต่ผมออกมาแล้ว
มันก็ไปเรื่อยๆอ่า
ก็คือ โดนเสียตังค์ไปเหมือนกันผมแบบโง่อะโง่เองแหละ
เออเออ ไม่จะเรียกว่าโง่ไม่ได้คือแบบบางคนอะเนาะมันแบบเหมือนขายฝันน่ะบางคนแบบเออเขากำลังแบบอยากได้งานอยากทำงานอยู่ดีๆทักมาแบบนั้นบางคนคือแบบ
เออ เป็นธุรกิจ ขายฝัน ใช่
เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆเออ
เออแบบอุ๊ยมันดูได้เงินเยอะดีแล้วไงก็ดูแค่หาคนเอง
เอออะลองดูดีกว่าเออก็ลองดูดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกงานที่แบบ
ใช่
ง่ายๆเราได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แลกมากับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีหรอก ใช่แต่อันนี้ก็
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ค่ะได้รับข้อความอะไรนี้อย่าไปสนใจเลยนี่เป็นเหมือนกันถ้าได้รับข้อความจาก
เออ ใช่
Facebook สมมติ add เรามาอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อนๆเรามาเสร็จแล้วทักมาอย่างงี้นี่ลบเลย
อ่านได้แต่เราก็ต้องไตร่ตรอง
เออ บล็อกเลยเพราะว่าส่วนตัวนี่รำคาญอะไรแบบนี้มากบางทีว่างๆก็ด่ากลับอะไรอย่างงี้เลย
เออ
<laughs> แบบว่าเลิกยุ่ง <laughs> ใช่
เราต้องไตร่ตรองคิด ให้ดๆก่อนจะไปหลงเชื่อเนาะ
ก็พิจารีณากันดีๆค่ะ เออก็ถือว่าเคสนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะก็
เออ
วอนให้ทางตำรวจเนี่ยรีบจับคนพวกนี้ให้มัน
เออไม่หมดหรอกผมว่าไม่หมดหรอก
เป็นบทเรียนสักทีอะ
มันก็มีไปเรื่อยๆแหละ
ยังไงก็พิจารณากันดีๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
เออ
1 ทุ่มตรงผ่านช่องทาง ppnews ออนไลน์ค่ะวันนี้นะขอลาไปก่อน
นะครับ อ่า
สวัสดีค่ะ